โอ้ ขยายที่ใหม่อีกอะ อู่จำม้ะฮ้อนเจริญยนต์ครับ เพิ่งซื้อที่ใหม่ ไว้จอดรถเกี่ยว สวัสดีครับ คลิปนี้ยังอยู่ที่อู่จำม้ะฮ้อนเจริญยนต์นะครับ ฝั่งนี้น่าจะเป็นรถบ้านครับ เอามาขยายปากทำชุดแต่ง โอ้ มีที่จอดสบายเลยครับ พื้นที่ประมาณ1 ไร่ 1 ไร่เศษๆครับ น่าจะเพิ่งซื้อได้ยังไม่ถึง2 เดือนมั้ง โอ้ อันนี้ทำเสร็จแล้วตัวนี้ DC 93ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมส่ง ไม่ได้บิวนะครับ คันนี้ไม่ได้บิว แค่ใส่ชุดแต่งอย่างเดียว พร้อมใช้งานละ น่าจะมีฝั่งนู้นอีกครับ ฝั่งทางตะวันออกอู่ 10-20 คันได้มั้งเนี่ย โอ้ อันนี้ก็พร้อมส่งเลยเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือพร้อมลุยนาปีนะ ลูกค้าเอามาทำแค่ชุดแต่งอย่างเดียวครับ เอาไว้ลุยนาปี รับรองไม่มีติดคอครับ นี่ครับ105เนี่ยใส่ชุดราวอย่างนี้ก็หล่อครับ เดิมๆไม่บิ้ว พร้อมส่ง อันนี้ลูกค้าบางท่านก็จะมารับเองก็มีนะ จะให้ไปส่งก็มี รถรับส่งก็มีครับ รถสไลด์ของทางอู่เลย โอ้ ยังมี60มาอีกนะ DC 60ว่าหายไป หลายปีแล้วยังเห็นมาอีกครับ มาดูหน่อยดิ DC 60ไม่ได้เห็นนานเนี่ย รุ่นเก่ากว่าพรรคพวกเลยครับ รุ่นนี้ DC 60หรือตำนานเลย ดูเละหมดแล้วช่วงล่างครับ <laughs> เละหมดแล้ว แต่ก็ยังขับเคลื่อนได้อยู่มั้งเนี่ย น่าจะเป็นรถลูกค้าอีกคันนะคันนี้ DC 60มาดูแต่คันใหญ่ๆ ตลอดมาเจอคันนี้ดูเล็กไปเลยครับ ดูแท็กเล็กนิดเดียวเอง ไม่ได้เจอนานเลยรุ่นนี้ DC 70ก็เริ่มเก่าตามกันไปครับ ตามกาลเวลา อันนี้ขยายปากเรียบร้อยแล้ว เป็นของ 95 ครับ โอ้เขาใส่เกลียวดันมาแล้วตัวนี้ แต่ยังไม่ใส่ คอสปริงครับ รถบ้านรถบ้าน DC 95 อันนี้ปากเดิมครับ โอ้ทำเป็นวงกลมอย่างนี้ก็สวยนะเนี่ย ดูเหมือนรถใหญ่เลย นี่ครับ อู่ก็จะอยู่ด้านหน้า ฝั่งนี้ตะวันออกฝั่งนี้ตะวันตกครับ เสเอิร์ธซื้อจะซื้อหมดเลยนะเนี่ยที่ตรงนี้เนี่ย อันนี้ซื้อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวในอนาคตต่อๆไปก็ยาวไปถึงนู่นครับ พัฒนาเรื่อยๆ ดูครับรถพร้อมส่งก็ โอ้โห20 คันได้มั้งเนี่ย10 กว่าคันได้ครับ มีทั้ง70 105ครับหลักๆ70 105 93หลักๆเลย เปลี่ยนเบาะให้ด้วยครับเบาะซิ่ง เบาะซิ่งจากทางอู่เลยครับจำม้ะฮ้อนเจริญยนต์หรือจะสั่งไปใส่ก็ได้ครับ เนี่ยใครอยากได้ เอาไปติดตั้งได้เลย ไม่ต้องแปลงไม่ต้องอะไรครับ ติดตั้งได้เลย เนี่ยนั่งสบายนะ เนี่ยนุ่มๆครับ เนี่ย สบาย สบายกว่าเดิมอ่ะดีกว่าเดิมครับพิงได้ ของใหม่เลย สั่งได้ครับสั่งได้ โลโก้ทางอูเลย ส่วนราคาก็สอบถามได้ครับ ตู้แอร์ตู้แอร์ เหมือนรถเพิ่ง น่าจะ2 ปีแล้วมั้งเนี่ย3 ปี คันนี้ยังไม่เสร็จนะครับคันนี้ โอ้นี่93เย็นเจี๊ยบ เปิดได้ไหมเนี่ย สบายเลยแล้วนี่ VIP ครับ ตู้แอร์ นี่ไม่ร้อนเลย เกี่ยวได้ทั้งวันทั้งคืนครับ แต่ก็ต้องจอดพักเครื่องบ้าง <laughs> เดี๋ยวจะไปไม่จบ ใส่ราวไฟเนาะเหมือนรถดำอ่ะ อย่างแจ่มเลย อันนี้คือ มารีวิว ที่ใหม่ของอูนะ <laughs> ย้ายรถมาจอดแล้ว โอ้105คันนี้จอดจนหญ้าขึ้นแล้ว อันนี้เดิมๆของแท้นะยังไม่ได้ทำอะไรเลยคันนี้นี่ เนี่ยเดิมๆของแท้เลย ยังไม่มีการแปลงการอะไรเลยครับ เนี่ยตูดก็ตูดเดิมเลย พูดไปก็น่าจะ รถเดิมๆจากศูนย์ครับสไตล์นี้ ดูหล่อๆ คันนี้ไม่รู้ว่าเอามาบิ้วหรือเอามาทำแค่ชุด แต่ง เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดเลยครับ105อันเกือบจะอันดับหนึ่งแล้วมั้ง รถบิ้วนะ105กับ70เนี่ยโอ้โห เป็นรุ่นที่ขายดี มาดูรถสวยๆครับ มาดูรถบิ้วกันบ้างครับ ฝั่งนี้ไม่ใช่บิ้วนะฝั่งนี้เป็นเอามาแค่ทำแค่ชุดแต่ง ให้มาดูรถบิ้วฝั่งนี้ครับ นี่อูนู่น DC 120อยู่นู่นครับ DC 120โอ้ตัวนี้ได้แท็กใหม่เลยตัวนี้105ครับตัวนี้ ช้างศึก อันนู้น70ขยายปากช้างศึก อันนี้ก็เตรียมส่งครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะสเต็ปเดิมทั้งนั้นแหละที่ผมเคยรีวิวไปครับ เปรียบเสมือนป้ายแดงครับ ของแท้นี่ครับ ติดต่อกันได้เลย ให้ดูชมประมาณนี้ครับ ก็ ชุดแต่งทั้งหมดก็ อัปเดตให้ชมกันละ <laughs> สเต็ปเดิมไม่มีเปลี่ยน หรือมีเปลี่ยนแต่เรายังไม่รู้เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมอีกรอบครับ